ครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตขอบคุณท่านเลขาธนกฤตนะครับ ที่ได้เป็น คิดเรื่องนี้ขึ้นมาจุดประกายขายความคิดขึ้นมาว่ากระทรวงเราน่าจะมีหลักสูตรการไกล่เกลี่ยแล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมกับกระทรวงยุติธรรมครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเครือข่ายที่เป็นกัลยาณมิตรในการทำงาน คู่กันมาตลอดก็คือกระทรวงสาธารณสุขก็รับไม้ที่จะมาทำความตกลงที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างที่ท่านเลขาได้กล่าวถึง ต้องเรียนว่าในมิติของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยในมิติของการจัดบริการสังคม หนึ่งนั้นก็คือเรื่องของการอำนวยความยุติธรรมนะฮะในกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งหรือทางอาญานะครับเพราะถ้าเรามีกลไกในนำไปสู่การไกล่เกลี่ยในคดีที่สามารถไกล่เกลี่ยได้เนี่ยไม่ว่าคดีในเรื่องของคดีแพ่งและพาณิชย์หรือว่าคดีอาญาที่เป็นคดียอมความได้แล้วเนี่ยเรามีกลไกนี้ช่วยในระดับพื้นที่ในระดับจังหวัดแล้วก็ประสานความร่วมมือกับทางกระทรวงยุติธรรมโดยเฉพาะยุติธรรมจังหวัดแล้วก็โดยเฉพาะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นมิติของสุขภาพหรือเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลเราก็ได้กระทรวงสาธารณสุขจะได้ช่วยดูแล เราสามารถที่จะนำไปสู่การเจรจาทำความเข้าใจนะครับประนีประนอม แล้วก็มีบันทึกนะครับ ผลของการไกล่เกลี่ยนะครับ สามารถยุติคดีได้ในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความรุนแรงในครอบครัวที่นับวันทวีความรุนแรงมากขึ้นมีความหลากหลายมากขึ้นเนี่ยถ้าเราสามารถบันทึกความไกล่เกลี่ยกันได้สามารถทำความเข้าใจได้ แล้วนำไปสู่ความเข้มแข็งของครอบครัว สร้างความเข้าใจของครอบครัวได้มากขึ้น ก็จะเป็นทางออกทางหนึ่งในการอำนวยความยุติธรรม ทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชนที่ไม่ต้องนำคดีขึ้นไปสู่ ศาลนะครับ แล้วก็จะลดเวลาลดค่าใช้จ่ายและที่สำคัญครับ เราได้ผู้ชนะทั้งฝ่ายที่เป็นผู้กรณีและผู้ที่ถูกกล่าวหาอะไรเหล่านี้ครับทั้งคู่ทั้งเป็นโจทก์และจำเลย ก็จะได้มีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ได้ผู้ชนะทั้งคู่ก็คือวินวินทั้งคู่ก็เป็นทางออกที่ดี แล้วก็เป็นเรื่องที่ กระทรวงโดยท่านรัฐมนตรีอัครา พรหมเผ่า นะครับตั้งใจที่จะ ทำเรื่องนี้ออกมาให้เป็นรูปธรรมจริงๆ แล้วก็ได้ท่านธนกฤตที่นำหลักคิดแนวทางแล้วก็หลักสูตรของทางกระทรวงยุติธรรมมาสู่การอบรมในวันนี้ ซึ่ง MOU นี้ต้องยืนยันว่าไม่ใช่กระดาษเปื้อนน้ำหมึกแล้วเพราะเราได้ปฏิบัติตามบันทึกความร่วมมือนี้ตั้งแต่วันที่ 28 แล้วถ้านำมาวันนี้ให้เห็นว่าจากที่เราทำความตกลงกันคุยกันหารือกัน แล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติจริง ได้ผู้ไกล่เกลี่ยทั้งหมด 102 คน แล้วเรา ได้คนเหล่านี้มอบเกียรติบัตรให้เรียบร้อย และจะได้นำไปสู่การปฏิบัติจริง แล้วก็ใช้กระดาษเปื้อนน้ำหมึกที่เราเรียกว่าบันทึกความร่วมมือนี่แหละนำไปสู่การทำงานให้อย่างต่อเนื่องในพื้นที่ในทุกจังหวัด แล้วก็รุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 หรือรุ่นต่อๆไปก็ต้องมีเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางในพื้นที่เป็นอย่างยิ่งก็ขออนุญาตขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ